ตัวนี้นะครับ โอเค น่าจะได้ยินแล้วนะ โอเค สวัสดีทุกคนเลยนะครับ สวัสดีทุกคนเลย วันนี้มาอยู่กันในเกม Toca Kitchen นะคะ โอ้ กดผิด โยนทิ้งไป วันนี้นะครับเราจะมาทำเมนูอะไรอีก เมนูอะไรอีกทุกคน น่าจะเป็นเมนูสวรรค์อีกแล้วนะ ไม่ใช่สิเมนูนรก มีขนมปัง มีหัวหอม มีผักกาด ขนมปัง ก็ไปหั่นนะทุกคน หั่นหัวหอม นี่ หั่นสวยๆ หั่นอย่างสวยอะทุกคน นี่มีหัวหอม แล้วก็ ต้องมี แล้วก็ต้องเอาไป ผัดนะครับทุกคน โอเคแล้วเอาไปผัดเรียบร้อย อันนี้สุกแล้วแล้วก็โอนขึ้นมาครับทุกคน สุกแล้วก็เอาขึ้นมา แล้วก็ต่อไปนะครับก็เป็นผักกาด เอาไปผัดเนาะเอาไปใส่กระทะนั่นเอง เริ่มสุกแล้วก็ขึ้นมา ต่อไปนะครับก็ ขนมปังเนาะแล้วก็จะเอาไปหั่น เอาพอกินก็พอครับทุกคน จะไปไหนเนี่ยแย่อย่างสวย เสร็จแล้วครับก็ เอานะครับทุกคนเอาไปทอด ขนมปังไปทอดเนาะ โรยเกลือหน่อย นี่ด้วย อันนี้ก็ประมาณนี้กันละกันนะทุกคน ทอดถึงสั่นกันเลยทีเดียว โอเคมาแล้ว อาหารมาแล้วจ้า ต่อไปนะครับอันนี้มานี่ก่อน ต้องมี อันนี้นะครับทุกคนนี้เอาไปทอด ทอด หม้อทอดนี่ครับทุกคนนี่คือหม้อทอด พูดไปก็หิวไปนะ เฮ้ยเพิ่งบ่ายสองเนี่ยทุกคน โอ้ยกดผิดกดยนเฉย อร่อยไหมล่ะ เดี๋ยวพักก่อน ไม่อร่อยเหรอ ขนมปังได้เวลาขนมปังนะ อร่อยไหมเนี่ย โอ้ เลอะใส่ในนี้เลยทุกคน ต่อไปตาผักกาดเอาไปกินผักกาดเอาไปกินไป เฮ้ยผมลืมหั่นผักกาดเลยอะทุกคน หิวแล้ว กินเข้าไปเลย ไม่ได้ไม่ได้ปลาก็ไม่ได้ พ่นใส่อย่างนี้เหรอไม่มีมารยาทเลย นี่กินเข้าไป กินอย่างนี้เลย เอากดผิดกดโยนเฉย กินไม่ได้ โอเค ก็ขอลาไว้ประมาณนี้นะทุกคน ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะทุกคน บ๊ายบายครับ